โดนไปอีกสวยคูณสิบสามมา มาอีกสองหมื่นสองมาดิ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมตาเบ้านะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับกิเลนนะเพื่อนด้วยทุนห้าร้อยนะมาดูกันเป็นไงมาเพิ่ม bet กันเลยเราซื้อ หืมไม่ได้นะ turbo auto สามสิบไปเด้มาดูกันว่าจะเป็นไง มาหืมเข้าน้อยจัดสวยดิ ว่าไม่ได้นะสวยมาดิไว้เข้าสวยไปดิ มาโอ้ย scatter อีกหนึ่งตัวนะ ขออีกหนึ่งตัวไม่เข้านะเพื่อน scatter ไม่เข้าอ่ะ เย็ดเค หืมแต่เมื่อกี้ก็บอกได้คำเดียวว่าหวานเจี๊ยบอีกแล้วมาได้บาทพันแปดเก้าสิบนะสวยเข้าน้อยอีกแล้ว ลุยต่อไปดิยังไง bet สิบบอกเลยว่าเสียวอย่างแน่นอน สวยไว้เข้าโดนไปอีกสวยดีครับ มาอีกมา ไว้เข้าอีกขอ scatter อีกหนึ่งตัว scatter สวยครับเข้า scatter สวยสวยไปดี ตาเบ้าบอกได้เลยนะว่าหวานเจี๊ยบแบบนี้ไปลุย มา ดูกันมา เพิ่มตัวคูณสี่นะเพื่อนสวยๆไป เดี๋ยวมันเริ่มกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะมา มาเจ็ดหมุนก็เสียวได้นะเพื่อน อือหือมาได้สปินเพิ่มอีกหนึ่งนะไป ต่อเลยดิแบบนี้ ไม่โดนนะไม่มีตัวโดนนะเพื่อนสวยน้อยจัด ไปต่อยังไง เงียบ เงียบเลย โอ้โหสวยมาไว้เข้าโดนไปดิ เอาถังถุงเงินไปต่อมาคูณสิบสามมาแล้ว คูณสิบสามจะได้ทำงานไหมมาดูกันสวยได้มาอีกสี่ร้อยแปดสิบแปดนะเพื่อนมา อีกสองหมุนสุดท้ายจะเป็นยังไงนี่ bet สิบนะนี่ bet สิบบอกเลยว่าบวกจัดตอนนี้บวกมาแล้วนะ สองพันสามร้อย นะเพื่อน ตาเบ้ามีทุนมาห้าร้อยนะบวกอย่างนี้ตาเบ้านี่พูดได้คำเดียวเลยว่าหวานเจี๊ยบนะเพื่อนโอ้โห ตาเบ้านี่อย่างชอบเลยไปต่อห้าร้อยเก้าสิบสี่ละไปลุย มาดิ มาเจเข้าไปดิสวยเอไปต่อมา สวยแบบนี้อืมเพิ่ม bet อุ้ยซื้อ feature ไปดิมา ทุ่มทุนสร้างอ่ะบอกเลยมา พูดได้คำเดียวเลยนะ อย่างชอบมาดิทุ่มทุนแบบนี้ตาเบ้าสวยมากการเพิ่มตัวคูณคูณสามเพื่อนไป ดูสิ อืมอย่างเงียบดิ สวยสิบโดน ยังไงต่อ เอไม่โดนนะ เจโดนแล้วสวยมา ไป ไม่โดนนะไม่มีโดนมาคูณเจ็ด เงียบอีกสามหมุนสุดท้ายนะเพื่อน สวยคิงเข้ามา อืมไปอีกสามหมุนสุดท้ายจะเป็นยังไงมาดูกัน คิงโอ้คิงไม่โดนอ่ะ มาดิเจคิงไปดิสวย มาสิบไปสวย ไว้เข้าถุงเงินต่อสวยดีมาแบบนี้สวยมา บวกมาสองหมื่นห้าไปดีสวยๆแบบนี้โอ้โห มาสี่ bet สามสิบนะโอ้ยบวกมาสองหมื่นหกไปดีหมุนสุดท้ายมายังไง โอ้ยหวานเจี๊ยบบอกเลย หวานเจี๊ยบบอกเลย ตาเบ้ามีทุนมาห้าร้อยนะโอ้โหกิเลนนี่ของจริงโอ้โห พูดได้คำเดียวเลยว่าหวานเจี๊ยบ ตาเบ้านี่อย่างชอบเลยมาบวกต่อซื้อฟรีอืมเอาอีก ไป bet ร้อยซื้อ feature เลยอ่ะบวกขนาดเนี้ยตาเบ้าไม่กลัวอะไรละ บวกเน้นๆทุนห้าร้อยเองนะเพื่อน สวยๆเลยอ่ะโอ้โห มา เก้าหมุนตัวเพิ่มคูณสองนะไปหมุนแรกสวยถุงเงิน มาดิ ควีนไม่โดนนะคิวไม่โดน ไม่โดนนะโอ้โหไม่โดนนะ สิบไปดิสวยเก้าสิบไปอีก อืม ยังไงต่อดีโอ้ยไหวไม่โดนนะน่าจะโดนคิงนะ มาสวยครับแบบนี้สวย ยังไง อืมจะเจ็บปะเนี่ย จะเจ็บหรือเปล่าอีกสี่หมุนเนี่ยมาเดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนจะเจ็บไหม มาดูเลยว่าจะเป็นยังไงนะ อือหือสวยคูณเก้าไปดิมา มาดิ อืมตัวคูณน้อยจัดไว้เข้าอีกโดนไปอีกสวยคูณสิบสามมา มาอีกสองหมื่นสองมาดิเออสวยๆคูณตัวคูณแน่นๆแบบนี้ตาเบ้าอยากชอบเลย พอเลยสองหมุนนี้พอเลยอุ้ย feature bet ร้อยแตกอย่างดี เจ็ดเคพูดได้คำเดียวเลยว่าหวานเจี๊ยบ มา สองหมุนสุดท้ายโอ้โหทุนห้าร้อยบวกมาสี่หมื่นเก้านะเพื่อน โอ้โห โอ้ยพอเลยพอเลย โอ้ยบวกเน้นๆ โอ้โห มาโอ้ย ตาเบ้าอย่างชอบเลย โอ้ยตกใจเลยอ่ะโอ้ยเอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะแต่ถ้าคิดว่าใช่อ่ะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนเอาเป็นว่าวันนี้แค่นี้ดีกว่าบ๊ายบายจ้า see you.